สำนักงานควบคุมโรคที่ เก้า เตือนให้ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุนะครับในช่วงที่มีการเดินทางไปทำบุญทอดกฐินครับ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารอำนวยการและศูนย์ฝึกอบรมนักระบาดวิทยาภาคสนาม สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาหรือว่าสครเก้า นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมานะครับท่านก็ได้เปิดเผยในการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนในเขตสุขภาพที่ เก้า ด้านการสื่อสารความเสี่ยงเรื่องโรคและภัยสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย คนชรา เดินทางไปทอดกฐิน และก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งในช่วงเทศกาลออกพรรษานี้ ประชาชนมักเดินทางไปทำบุญทอดกฐินตามวัดต่างๆ ที่ตนเองมีความเลื่อมใสศรัทธาในต่างจังหวัด ซึ่งรูปแบบการเดินทางที่นิยมก็คือใช้รถบัสโดยสาร รถตู้ ซึ่งเหมาะกับการเดินทางเป็นหมู่คณะ ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุจากการเดินทางไปทอดกฐินเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ทำให้เกิดการบาดเจ็บและก็สูญเสียชีวิต ในส่วนของเขตสุขภาพที่ เก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมามากถึง เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย รองลงมาคือจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ และชัยภูมิตามลำดับ ส่วนใหญ่พบมากที่สุดคือในเพศชาย ช่วงกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี และพบการเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ โดยมีพฤติกรรมเสี่ยงมากที่สุดก็คือการไม่สวมหมวกนิรภัยนั่นเอง นายแพทย์ทวีชัยกล่าวนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรในการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเดินทางไปทำบุญทอดกฐิน ทางสครเก้ามีข้อเสนอแนะประชาชนในการเดินทางไกลเป็นหมู่คณะ โดยวางแผนและศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทาง และวิธีเช่าเหมารถโดยสารไม่ประจำทาง เพื่อการเดินทางไปทำบุญทอดกฐินที่ปลอดภัยดังนี้ครับ การคัดเลือกผู้ประกอบการขนส่งและพนักงานขับรถ หนึ่ง เลือกบริษัทที่เป็นนิติบุคคลทำประกันภัยภาคบังคับและภาคสมัครใจ ผ่านการตรวจสอบสภาพรถและต่อภาษี สอง เลือกใช้รถแบบชั้นเดียว ไม่ควรใช้รถแบบสองชั้น โดยเฉพาะทางภูเขาลาดชัน สาม ควรมีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งและใช้การได้ สี่ เบาะที่นั่งยึดติดตั้งแข็งแรง ไม่ควรเลือกรถที่มีการดัดแปลงที่นั่ง เพื่อให้ได้พื้นที่นั่งมากขึ้น ห้า มีอุปกรณ์นิรภัยติดตั้งบนรถ เช่น ค้อนทุบกระจก ถังดับเพลิง เป็นต้น หก ต้องไม่บรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่ง และ เจ็ด พนักงานขับรถควรมีใบอนุญาตขับขี่ประเภท สอง สามารถขับรถส่วนบุคคลหรือรถสาธารณะได้ ทั้งนี้ สครเก้า นครราชสีมามีความห่วงใยประชาชนในช่วงทำบุญทอดกฐินนี้ และขอให้คณะเดินทางสังเกตความปลอดภัยในรถ เช่น มองหาทางเข้าออกประตูฉุกเฉิน และสังเกตอากัปกิริยาของพนักงานขับรถว่ามีการดื่มสุรา พักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออยู่ในสภาพที่พร้อมขับขี่หรือไม่ ที่สำคัญผู้โดยสารต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะเดินทางตลอดเวลาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ